หน้าเขาโว้เลย ทาแป้งมาหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหทุกคนนะ เห็นหมดเลยนะทั้งทั้งตับไตไส้พุงปอดเปิดอะไรเห็นชัดเลยนะครับเนี่ย ในกล้องเนี่ยก็น่าจะได้ยินนะครับ มันเป็นเลยเนี่ยทุกคนดูเอา ไม่พลาดแน่นอนรอบนี้ ตามไปถึงถึงที่สุดเลยครับ เนี่ยอยู่หลังต้นไม้อะทุกคน สวัสดีครับทุกคนนะในค่ำคืนนี้ผมก็ได้กลับมาใน พื้นที่ที่เจอกระสือนะครับนะในค่ำคืนนี้ ผมก็มาคนเดียวเช่นเคยนะครับนะ ชายเดี่ยวนะครับ ก็มาดูกันนะว่าผีกระสือตัวนี้ยังอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ มาสังเกตดูกันอีกนะ อืมผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า ผีกระสือตัวนี้เนี่ย มันอาศัยอยู่ในร่างใครนะ ก็ผมมาคราวก่อนเนี่ย ผมเนี่ย พลาดเองทุกคน หันหลังไปแวบเดียวเนี่ยหายเลยนะครับไม่เจอเลยนะ อ๋อในค่ำคืนนี้เนี่ยผมก็จะกลับมาพิสูจน์อีก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปนั่งซุ่มเงียบๆอยู่นะครับ ในแต่ละ ในพื้นที่นะทุกคนที่ผมเจอนะครับ อืมถ้าผมเจอคราวนี้เนี่ยผมสัญญานะครับว่า ผมจะไม่พลาดแล้วจะตามไปดูให้ได้นะครับว่า เขาเนี่ยอาศัยอยู่ในร่างใครนะ ใช่คนในหมู่บ้านที่บริเวณใกล้ๆแถวนี้หรือเปล่านะครับ โอเคเพื่อไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปกันดีกว่า ไปพิสูจน์กันนะครับ ไป ไปทุกคนมันมีไฟเล็กๆมาแล้วนะ คนเห็นไหม มันมาแล้ว เหมือนเขาเนี่ย จะได้ยินเสียงผมหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะ มาเดี๋ยวส่องไฟไปดูทุกคนนะ ไว้ ว้าย มันมาเป็นพวงเลยทุกคนเห็นไหม โอ้โหจะๆเลยทุกคน อ่านั่นนั่นนั่น คนดูเอาเองครับ ดูเอาเองนะ โอ้ทุกคนมาเป็นพวงเลยนะ ทุกคนเห็นไหม เหมือนเขาเนี่ยกำลังจ้องมองผมอยู่นะ โอ้ยน่ากลัวว่ะ อย่าว่าไม่กลัวอยู่แล้วนะ คือผมเนี่ยไม่กลัวอยู่แล้ว แล้วจุดประสงค์ของผมเนี่ยอยากจะช่วยเขามากกว่านะครับทุกคนนะ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยเขาจะทรมานได้นะครับนะ เดี๋ยวตามไปดูใกล้ๆดีกว่า ค่อยๆย่องตามไปดูนะครับ โอ้ย คนเห็นไหม โอ้ ไม่ ไม่ธรรมดาผีกระสือตัวเนี้ย ดูทุกคนดู ปิดไฟดีกว่า ซูมดู เขารู้แล้วแหละว่าผมเนี่ยส่องไฟไป แต่เขาก็พยายามที่เหมือน จะมองผมเหมือนกัน ไม่รู้ว่าอยากจะกินของสดๆเนี่ยอยากจะกินผมด้วยหรือเปล่านะครับ แต่บอกเลยนะทุกคนนะ ว่าทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเจออะไรประมาณนี้นะ คือ พวกนี้เนี่ย เราไม่ต้องกลัวนะเขาจะ ไม่ทำร้ายคนหรอกเขาจะหากินพวก เป็ดพวกไก่ของชาวบ้านนะครับนะ อืม นี่เราควรที่จะช่วยเขามากกว่านะ ไม่ใช่ว่าไปทำร้ายเขานะครับ ถ้ามีวิธีเนี่ยอาจจะเอาหมอเหมืออะไรพวกนี้เนี่ยไปปราบนะครับทุกคนนะ แล้วก็ถ้าปราบไปเนี่ย คือคนที่โดนสิงร่างอยู่เนี่ยจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับ ก็ นั่นก็ แล้วแต่ความประสงค์ของญาตินะครับ จะให้ทำหรือเปล่านะ ถ้าให้หมอทำก็คือ ญาติเนี่ย ต้องทำใจนะครับ อืม สังเกตดูเอา ผมจะไม่รีบหรอก ค่ำคืนนี้ผม พร้อมตลอดละ แต่ถ้ามาใกล้แล้วมากัดผมเนี่ยผมก็พร้อมที่จะป้องกันตัวนะครับ ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ อาจจะเจอแต่ร่างที่ไร้เงานะครับ ถ้าไปเจอร่างที่ไม่มีหัวก็นั่นแหละครับทุกคน ก็เป็นร่างของผีกระสือตัวนี้แหละ แต่หลายคนก็อาจจะสงสัยนะผมว่า อาจจะเกิดข้อสงสัยนะครับว่าหัวเนี่ยไปไหนนะ ผมไม่ใช่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะครับ แต่เขาก่อกวนคนอื่นนะ ทำให้คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนเราก็ต้องมาจัดการกับเขานะครับ ก็ต้องต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ เสียงใครวะ เสียงใครวะทุกคน มันมีเสียงคนดังทางนู้น มันมีเสียงคนดังทางนู้นครับทุกคน โอ้ยมันไปทางไหนวะโอ้ยเอาเถอะ ไปทางโน้นแล้วทุกคน ค่อยๆตามไปดูดีกว่า ทางโน้นแล้วอะ อุ้ยนั่นทุกคนนั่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 นทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยว ใกล้อีกหน่อย มาเป็นพวงเลยอะทุกคนเห็นไหม อืม ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะพาผมไปไหน นะ เหมือนเขาเนี่ยจะพาผมไปไหนสักที่ผมดูแล้ว แต่ผมบอกเลยนะ คือ ในร่างเนี่ย มันไม่ใช่คนแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ เขาจะไม่มีสติอะไรอยู่ เหมือนตอนที่เป็นคนอยู่เลยนะ เขาจะไม่รู้ตัวเลยนะครับเพราะว่าโดน กระสือเนี่ยสิงอยู่ในร่างนะ เขาทำอะไรไม่ได้เลยนะครับถ้าพูดตามตรงแล้ว เดี๋ยวตามไปดูต่อไปนะ คือในคืนนี้ผมจะไม่ปล่อยไว้แน่นอนครับ ผมเนี่ยจะตามไป ดูให้ได้เลยว่าสิงอยู่ตรงไหน สิงอยู่ในร่างที่ไหนนะครับ ในร่างใครนะ ต้องรู้ให้ได้นะครับในค่ำคืนนี้ เพราะว่าคืนก่อนเนี่ยผมเนี่ยพลาดไปนะ นั่นทุกคนนั่นนั่นนั่นเห็นไหม หน้าเขาโว้เลย ทาแป้งมาหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหทุกคนนะ เห็นหมดเลยนะทั้งทั้งตับไตไส้พุงปอดเปิดอะไรเห็นชัดเลยนะครับเนี่ย คนเห็นไหม อืม บอกเลยว่ามันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับกระสือตัวนี้ มัน เหมือนเหมือนกับเขาเนี่ยจะ ไม่กลัวผมเลยนะจะสู้กับผมมากๆเลยนะครับ ดูเนี่ย ถ้าเป็นกระสือทั่วไปเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ บินหรือว่าเหาะไปทางอื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวสังเกตสังเกตต่อไปเรื่อยๆนะ ทุกคน ดูนะครับว่าจะสิงอยู่ที่ไหน ดูครับว่าร่างเขาเนี่ยอยู่ตรงไหน ผมเนี่ยจะไม่ปล่อยจะไม่พลาดแล้วครับวันนี้ อืม ไปทางไหนไปทางนี้มาทาง มาทางนี้เนี่ย กล้องมันไม่โฟกัสนะทุกคน เดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมือผมไปโดนอะ มันเสียงใครวะ มันมีเสียงคนดังทางนู้นอะ ไม่รู้เป็นชาวบ้านที่มาหาจับกระสือตัวนี้หรือเปล่าทุกคน จะจะเลยทุกคนเนี่ย จะเลยนะครับ ผมไม่ปล่อยไว้แล้วนะคืนนี้ เขาทำอะไรกันไม่รู้ทุกคนดังไปทั่วเลยข้างหลังผมเนี่ย ตุบตุบตับตับนะ ในกล้องเนี่ยก็น่าจะได้ยินนะครับ เหมือนเขาจะสู้ผมด้วยอะดูแล้วเนี่ยมัน เขาไม่ไปไหนอะเขาจะสู้มันใครมาทำอะไรวะนะ มาหาจับผีกระสือตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้ทุกคน ให้มันไปมันไปโน่นแล้วทุกคน เผลอแป๊บเดียวไปนู่นแล้วครับ เผลอไม่ได้เลยนะทุกคน ทุกคน ทุกคนเห็นไหม ทำไมมันนิ่งไปวะ ไม่ไปไหนเลยทุกคนมันนิ่งกิ๊บเลยอะ เนี่ยอยู่โคนต้นไม้อะ มันเป็นเลยเนี่ยทุกคนดูเอา หน้าสีขาวนะครับ หน้าตาเนี่ยสีขาว ภาพมันแตกหน่อยนะทุกคนนะ ดูดูเขานะครับเขาจ้องมอง จ้องมองผมเนี่ยคือน่ากลัวมากๆเลย อืม อ่ะ ดูหน้าตาเขาทุกคน เสียดายภาพมันแตกไปหน่อยทุกคน มองเห็นนะแต่ภาพมันจะแตกหน่อยนะครับ อืม ดูดูดู ภาพมันแตกทุกคน ดู ขยับแล้วทุกคนขยับแล้ว ดูให้มันชัดๆครับทุกคน เนี่ยกระสือตัวมันเป็นเลยเนี่ย ใครไม่เคยเจอก็มาดูเอาเองนะครับ ถือไว้นิ่งๆ คิดเส มันจะลอยไปไหนวะทุกคน จะลอยไปไหนวะทุกคน เนี่ยอยู่หลังต้นไม้ ลอยหลบอยู่หลังต้นไม้เนี่ยทุกคน ผมจะไม่ปล่อยไม่พลาดแล้วทุกคนครับ ชักมีดก่อน ไม่รู้ว่าเป็นกลกลโกงของเขาหรือเปล่านะครับ แต่เมื่อกี้ผมเห็นชัดเลยว่า ลอยหายไปในหลังต้นไม้เนี่ย เฮ้ย แล้วทุกคน โอ้โห พลาดจนได้ครับ ผมก็จ้องมองอยู่ตลอดเวลานะไม่รู้ว่าเขาเนี่ย ไปทางไหนครับ อืม อือหือ พลาดอีกแล้วครับ สิงอยู่ในต้นไม้เปล่าวะทุกคน ไม่ใช่หรอก มันไม่สิงอยู่ในต้นไม้ไม่ได้มันต้องกลับเข้าร่างครับ โอ้พลาดจนได้ครับทุกคน อืม เดี๋ยวนั่งเงียบๆอีกสักพักดีกว่า เดี๋ยวนั่งเงียบๆแถวนี้แหละทุกคนอีกสักพัก อาจจะเจออีกนะครับ หรือไม่อาจจะไม่เจอแล้ว นั่งเงียบๆดีกว่าทุกคน ปิดไฟด้วย เฮ้ยเดี๋ยวมันมาอีกแล้ว เดี๋ยวๆมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟฉาย เฮ้ยมันดับไปอ่ะทุกคน เดี๋ยว มันดับไปตรงนั้นแหละแสดงว่าต้องอยู่ตรงนั้น ใครวะ เฮ้ยมันคนนี่ทุกคน เนี่ยมันกลับเข้าร่างแล้วเนี่ย เนี่ยทุกคนเนี่ยเขากลับเข้าร่างแล้ว เป็นสาวครับเป็นสาว ไม่ใช่ปอบตัวนี้เป็นสาวครับทุกคน ไม่ใช่คนแก่นะเป็นสาว แล้วไฟฉายผมเนี่ยมันเป็นอะไรวะ มันแบตจะหมด เปลี่ยนถ่านแป๊บนึง เดี๋ยวทุกคนผมเปลี่ยนถ่านไฟฉายก่อน ต้องตามไปดูด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเออกระบอกนี้ทุกคนสว่างป่ะ อืมน่าจะใช้ไฟฉายกระบอกนี้ตั้งนานแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นปอบสาวเนี่ย เหมือนเขาจะร้องไห้ด้วยครับ ตามไป ต้องตามไปอะดูบ้านอยู่ไหนไม่รู้ ก็กวักมือให้ผมเนี่ย เข้าไปหาเนี่ย อยู่หลังต้นไม้ จะพาผมไปไหนวะเนี่ย เดินวนไปวนมาเนี่ยทุกคน ไปไหนวะ ผมดูแล้วเป็นสาวนะทุกคนนะ ไม่ใช่คนแก่นะครับ ดูจากผิวเผินเลยนะ ไม่พลาดแน่นอนรอบนี้ ตามไปถึงถึงที่สุดเลยครับ เนี่ย อยู่หลังต้นไม้อะทุกคน แอบอยู่หลังต้นไม้อะ หลังต้นไม้เนี่ยทุกคน หลังต้นไม้ไม่พลาดแน่นอนรอบนี้ ผมจะไม่ทำอะไรเขานะถ้าเขาไม่ทำอะไรผมก่อน ผมเนี่ยจะจับมัดไว้จะเอาเชือกมัดไว้ กลับเข้าร่างแล้ว ผมจะเอาเชือกมัดไว้ รอบนี้ไม่พลาดแน่นอน เฮ้ย คนครับเดี๋ยว หมุนหมุนหมุน หมุนหมุน หมุนไม่มีใครครับ เนี่ย หายไปต่อหน้าต่อตาเลยครับทุกคน โอ้โห ผมคิดว่าไม่พลาดแล้วนะ ผมกะว่าจะล็อกคอแล้วก็มัด แขนมัดขาไว้เลยนะ อือหือ เขาฉลาดมากๆเลยครับ ผมเนี่ยไม่ทันเขาเลย โอ้วันนี้ผม พลาดสองรอบเลยนะทุกคน ผมต้องกลับมาที่นี่อีก ต้องมาช่วยกันจับหลายคน อืม ต้องล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะ ผมพลาดอีกแล้วเนี่ย จะจ่าต่อหน้าเลยเมื่อกี้เนี่ย หน้าหายไปไหนได้ครับ โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวกลับแล้วนะครับ แต่ผมจะกลับมาอีกแน่นอน เพื่อมาจับกระสือตัวนี้นะ แต่ต้องมาแบบหลายๆคนนะ เพื่อจับมัดแขนมัดขาไว้นะครับ แล้วก็จับ ส่งญาตินะ แล้วก็ ไม่รู้จะจับได้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าถึงตอนนั้น <coughs> ก็ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมเนี่ย เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องเจอกันอีกแน่นอนครับ กับผีกระสือตัวนี้นะ โชคดีทุกคนครับ